นี่ล่ะตาฉุย ข้อยก็แต่อันมานี่มันก็สิเห็นมื้อนี้ล่ะบัดนี้ บ่ถึงสิบจักเที่ยมีมื้อนี้ล่ะข้อยเห็น ขอบคุณค่ะตั้งแต่หกล้านคนค่ะตาฉุย กินข้าวเด้อบ่ายแล้วเด้อหิวเด้อแล้วก็มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อผู้เฒ่ากำลังสิบักหุ่งมาตำ ผู้เฒ่าเพิ่นย้านลมเนาะโอ๊ยเนาะ นั่งอยู่หน้าบ้านลมลมจ้ะ ลมโวยโวย ยืนใจลอยฮอดผู้บ่าวบ่ โอ๊ยร้องเป็นนะสิร้องให้ตาฉุยฟังอยู่ ลมโวยโวยยืนใจลอยอิหยังต่อไปเนาะบัดนี้เนาะ ข้อยบ่แม่นหมอลำเนาะ ข้อยก็เลยร้องลำบ่เป็น เบิดนี่ก็สิถักเด้อบัดนี้ ใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเบิดแล้ว ตำบักกออ้างหน้าเนาะ เนาะ <laughs> เอ๊บ่ขึ้นมาอยู่สิได้กินบ่ตำบักกอสิบ่เป็นตำบักแตงบ่เนาะนี่เนาะ ผู้เฒ่า ตำบักแตงก็กินผู้เดียวก็สิบ่แซ่บดอก กินข้าวแต่ละมื้อจะนั่งกินผู้เดียวได้รีกินอยู่ในเรือน บ่มีหมู่เดะ บัดตอนเที่ยงมาบัดผู้เฒ่ากินนำบัดนี้ ก็เลยออกมากินข้างนอก นั่งกินอยู่โต๊ะพู้นข้างในพู้นนะยามมื้อเช้ามา อยู่คนเดียวกินคนเดียว <laughs> สบายแล้วบ่มีผู้แย่งกิน เอ้า ขอบคุณค่ะหัวใจกอดกอด ใกล้สิลงแล้วบ่ค่ะ สามสิบนาทีบ่จ้ะ ยี่สิบสองนาที มากินตำบักแตงนำกันเด้อตาฉุย มื้อนี้รุ่นจักสิได้กินตำบักแตงหรือกินตำบักหุ่งแล้วบัดนี้ ลองตั้งซุปเปอร์ เทนซุปเปอร์เทนบ่ ก่อนเด้อว่าซั่นโอ้จ้าจ้า ตามสบายค่ะตาฉุย ก็สิลองตั้งซุปเปอร์เทนก่อนเด้อจ้ะ จ้าจ้า กินข้าวซะก่อนแหน่แล้วจั่งไปขึ้น บ่ายโมงแล้วนี่ ขึ้นชั่วสิลงได้เจ้าหิวเดะเป็นลมได้ <laughs> ชั่วเจ้าสิลงได้ <laughs> ขอบคุณค่ะตาฉุยที่แวะกลับมาทักทายกัน บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายเฮงๆปังๆคือมื้อนี้ได้แล้วสิจบเนาะจบมสี่มื้อนี้แหละเนาะตาฉุยแม่นบ่มื้อนี้สิจบมสี่ซั่นแล้วว่าเดี๋ยวว่างๆสิไปเชียร์หน้าเวทีเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆก็เด้อ <laughs> ลงนี่ก็สิไปหากินข้าวจักก่อนล่ะบ่ทันได้ว่างดอกช่วงนี้ไปตั้งท่าไปโลดแล้วสิก็ไปเชียร์หน้าเวทีดอกบ่ได้ไปโดนแล้วเนาะก่อนสิขึ้นกี้นี่ มันน่ะเป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ ลบถิ้มผู้เฒ่าว่าจั่งใดนี่เป็นตาได้กินอยู่บ่ตำบักหุ่งคือเงียบแต่ผู้เฒ่านี่หรือว่ากินอิ่มแล้วนี่ขอบคุณค่ะ อีกห้านาทีก็ลงค่ะ